ใช่นมัสการครับ
ครับเจริญพรครับ
นะฮะก็ตอนนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมก็เดินทางมา
ครับผม
กราบหลวงปู่เสาห้าปัญญาวชิโรนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็อยู่สำนักสงฆ์นะ
ใช่
อุดมศรีสุขที่แม่แตงนะตอนนี้
ใช่
ก็ในช่วงเข้าพรรษานะ
ครับผม
ท่านก็สัตหะมา
พอดีมาหาหมอ
มาหาหมอ
เรื่องตาที่เอกมัยก็อาตมาพาไปเช็คว่า
นะ อืม
นัดจะลอกตาในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ครับ
หลังจากกฐินท่านแล้วก็เดี๋ยวไปรักษาตัวเออไปลอกตา
ครับ
ครับผม
ช่วงนี้มันน้ำท่วมด้วยใช่ไหม
น้ำท่วมเนี่ยเมื่อกี้ยังดูรูปกันอยู่เลยดูคลิปวิดีโอ แต่โทรไปเช็คทางนู้นแล้วเขาบอกว่าที่หลวงปู่ไม่ท่วม
เหรอฮะอ๋อไม่ท่วม
ครับผม ใช่
นะครับนะมีดหมอยังมีอยู่นะ
ครับผม มีครับ
อันนี้ก็เป็นด้ามกระดูกนะ
มีไม่เยอะ กระดูกครับงามซื้อไม่ไหวครับแพงมาก
นะ ครับ อืม
ครับ
ก็มีเหลือไม่เยอะละ
ไม่เยอะครับ
อืม
ไม่เยอะไม่เยอะ
ครับ
ครับ มีดที่มีขนาดใหญ่ขนาดเล็ก
ฮะ
คือมีหลงอยู่หน่อยเดียวตอนนั้น เอ่อ ไปเอาจำหน่ายแล้วก็เป็น เป็นช่วยกฐินหลวงปู่ไปนะฮะ เป็นด้ามขนาดเนี้ยเล็ก
ไหน อืม
ครับ
ก็ยังมีให้ให้ได้บูชากันนะนะ
ใช่ใช่มีมีเล็กมีใหญ่
เออ เนี่ยมาดูกัน
มีเบี้ยแก้ที่ทำของท่าน
อืมอันนี้เป็นเบี้ยแก้ของท่านนะเบี้ยแก้หลวงปู่นะ
ใช่ ใช่ อันนี้หลวงปู่งั้นนะครับ
นะฮะ
เสก
หลวงปู่เสกดีนะเห็นเห็นนั่งอธิษฐานนั่งอะไรกันนะ
เสกดี โอ้โหคนเช้ามาท่านก็นั่งแล้ว
อืม นะฮะ
นั่งทุกวัน
อืม
เสกกันดู
ครับ
เยอะ
ครับนี่นะฮะมีดหมออันนี้หนึ่งพันบาท
ครับ วันนี้สองพันอันใหญ่
แล้วก็ นี่สองพันฮะนี่แล้วก็อันนี้เป็นเป็นพวกเหรียญ
เหรียญที่อันนี้ปีหกศูนย์
อ่า
อันนี้ทำพร้อมกับเหรียญหลวงพ่ออุปัชฌาย์เหรียญเจ้าคุณวชิระคุณาทาน เหรียญนี้ทำพร้อมกัน
นะฮะ
อ่าครับ
แต่อันนี้คนละรุ่นใช่ไหม
อันนี้รุ่นรุ่นเดียวกับรุ่นนี้ปีห้าเก้า
คล้ายๆกัน อืม
อันนี้ อันนี้ อ่า โยมวรเทพ พวกคณะนั้นท่านท่านทำเป็นลูกศิษย์
อืม
ตอนนี้ท่านเสียแล้ว
เหรอฮะ
โยมเสียชีวิตไปแล้ว
โอ้
อันนี้ทำก่อนสักปีหนึ่ง
ครับ
ปี ปีห้าแปดห้าเก้า
ปีห้าแปดห้าเก้า
ใช่ครับมีนวะ
อืม
แล้วก็มีเงิน เงินลงยา
อืม ครับ
ครับ
อันนี้เป็นเนื้อนวะทั้งหมดใช่ไหม
นวะทั้งหมด มีนวะทำช่างตุ้มเหมือนกัน
เหรอฮะ
โสพลละโลหะพันธ์
ปีอะไรนะ
ปีห้าแปดห้าเก้า
ห้าห้าแปดห้าเก้า
อันนี้หกศูนย์
อืมหลวงปู่เคยสร้างเหรียญมาก่อนหน้านี้ไหมของของไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ ไม่มี มีเนื้อผงสมัยก่อน
อันนี้ อ๋ออันนี้ก็จัดว่าเป็นเป็นแบบรุ่นแรกของท่านนะนะ
เนื้อผงยุคปีหนึ่งศูนย์
ครับ
นะฮะ ตอนนั้นเป็นลักษณะ
อืม
อ่า อยู่ อยู่นี่ ไม่มีอยู่ในนี้ครับ
ไม่มีอยู่ในนี้นะ
ครับมีมีจำนวนน้อย
อืม นะ
มีจำนวนน้อยมากครับ
ครับ อืม
สร้างน้อย
อันนี้ถ้ามาบูชาที่วัดนี่ หรือว่าให้ให้พี่ปูส่งไป
ได้หมดได้หมด
ก็ได้นะอ่ามี เฟซบุ๊กของพี่ปูเมืองไทยนะเบอร์โทรนะฮะนี่ก็เป็นเหรียญเนื้อนวะ
ใช่ครับ ครับ
สร้างสีสันมันอาจจะต่างกัน
อืมอ่าต่างกัน
บูชาเท่าไหร่หลวงพี่
อันนี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ผมไม่มีละ
เหรอฮะ
ไม่ไม่มีมีน้อย
เหลือเท่านี้แล้ว
ใช่หลวงพ่อไปแจกทหารบานเลยตอนนั้น
อ๋อไปแจกทหารเหรอฮะ
ครับทหารวังเนี่ยคุณวัง
อืม อืม แล้วก็มีอะไรพระกิ่งเนี่ยที่ยังมี
พระกินท่านโอ้โหอันนี้พิธีใหญ่พิธีดี
อืมวิธีดี
ดีมาก
ใช่ใช่ใช่เพราะวันวันวันที่ปลุกเสกเนี่ยผมก็มา
ฮะโยมเล็กก็มา
แต่ว่าหลังจากนั้นตอนเย็นๆเนี่ยก็เป็นนั่งนั่งรวมกันนะนะนั่งปกรวมกัน
ใช่ อันนี้นวะกับสำริดราคาเท่ากันหนึ่งพันสี่ร้อย
อืม สี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์
ใช่มี number หมด
มี number นะตามที่เคยได้นำเสนอไปนะนี่ก็เป็นพระกิ่งของหลวงปู่ครูบาเสาห้าอืมนะ
ครับ ใช่ แล้วตอนนี้อ้อทุกอย่างเงียบหมด
สำริดนะ
ครับ
หนึ่งพันเท่าไหร่ตอนนี้ราคา
อืมเรียกว่าราคาเดิมหนึ่งหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็ราคาเดิมเลย
ราคาเดิม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าราคาเดิมนะ
ครับออกมาก็เท่านั้น
ครับอ่า
ครับ
ก็ยังมีนะฮะ
ครับ
ก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ครูบาเสาห้านะที่มีนี่เหรียญปีหกศูนย์
ใช่ครับอันนี้นวะ
นะเหรียญปีหกศูนย์เนื้อนวะด้านล่างก็เป็นเนื้อทองแดงนี่ก็
เงินไม่มีแล้ว
ญาติโยมก็มาบูชากันไปแล้วเงินไม่มีละ
หมดหมดนานแล้ว
หมดนะฮะ มีพระผงพระผงก็สร้างรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกับปีห้าแปดห้าเก้า
ครับแล้วก็มีดวงเศรษฐี
นะฮะแล้ว ดวงเศรษฐี
มีทั้งเนื้อขาวเนื้อธรรมดาอันนี้พิเศษมีตะกรุดมีเกศา
อืม อืมอืมเห็นมีพระรอดด้วย
พระรอด
นะ พระรอดทำทำที่
พระรอดเนื้อข้างมีไม่กี่องค์ตอนนี้ต้องต้องรีบมาเพราะว่าอันนี้ปีสองห้าหนึ่งศูนย์หลวงปู่กดพิมพ์เองที่
อืม อืม
สำนักสงฆ์เชียงใหม่
อันนี้ทำยุคต้นๆนะเป็น
ใช่ครับ
พระรอดที่เชียงใหม่นู่น
ใช่ใช่
อืมนะฮะก็มีมีดอันนี้เป็น
อ่าท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
เป็นพระขันเล็กๆแล้วก็เป็นเวสสุวรรณสร้างปีหกสองตอนนี้เหลือเนื้อทองทิพย์แล้วก็เนื้อนวะสองอย่างเงินหมดทองคำไม่มีหมดแล้ว
อืม เนี่ย อืม อืม ครับ
สมัยก่อนทองคำสร้างเก้าองค์เก้าชิ้นหมด
ปัจ ครับ ครับ
ไม่มี
ปัจจัยก็ดูแลธาตุขันธ์หลวงปู่ด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ใช้ในวัดนะ
ส่วนใหญ่ก็
ยังไงครับ
ก็เนี่ยแหละครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟที่วัดแล้วก็ค่าวัดก็ค่าไฟเดือนเจ็ดหมื่น
ครับ อืม เหรอฮะโอ้โห
เจ็ดหมื่นบาทนั่นอะไรอย่าง
นี่มีเบี้ยแก้เบี้ยแก้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวห้าร้อยครับ
ห้าร้อยบาท
ครับ
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้องค์ละพันก็พันมาตลอดแล้วหลงไม่กี่องค์ครับ
อ่าพัน อันนี้ราคาก็
อันนี้สองสามร้อย
สองสามร้อยนะนี่
ตัว ไม่พออะไรครับ
อันนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ติดต่อที่
นวะอย่างเดียว มีแต่นวะ
เบอร์พี่ปูเมืองไทยนะ
ใช่ครับ
หรือไม่ก็เดินทางมากราบหลวงปู่ ตอนนี้หลวงปู่ยังอยู่
ครับ
ท่านจะกลับเมื่อไหร่นะหลวงพี่
วันที่ สิบสอง
วันที่ สิบสอง
ครับ
ตุ ตุลานี้
เนี่ย ๆๆ ๆ เร็ว ๆเนี้ยครับ
อืม อ่า หลวงปู่จะกลับก่อนนะฮะส่วนใครที่มาไม่ทันก็
เพราะว่า
ก็คอยฟังข่าวแล้วกัน
เพราะช่วงนี้น้ำท่วมด้วยแล้ว
อ่า ช่วงนี้น้ำท่วม
ท่านคนเดียวด้วย
ใช่ อ๋อท่านอยู่ที่นั่นคนเดียวเลย
กลัว คนเดียวรูปเดียว
องค์เดียวเลยเหรอฮะ
ก็มีทางครอบครัว ทางโยมอ้อยดูแลอยู่
เหรอฮะ
เอ่อ พี่อ้อยเป็นคนดูแล แล้วก็ลูก ๆ เขา แล้วก็นั่นน่ะครับ พวกทหารที่เป็นลูกศิษย์ครับ
ครับ
ลูกศิษย์ท่าน
อืม ครับ
ท่านเป็นพล พลเอกประจวบ จันต๊ะมี ที่คุมฝางอะ คุมภาคเหนือ
อ๋อ
ท่านเป็นลูกศิษย์
ครับ
ท่านก็มีทหารมาเอามากวาดมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดู
อืม อ๋อ คอย คอยที่จะ
ครับ
เอ่อ ดูแล เอ่อ สำนักสงฆ์อยู่
ใช่ใช่ครับ
นะ อันนี้เป็นกล่องรุ่นเก่า
กล่องเขาทำมาให้ตอนนั้นน่ะ
อ๋อ ตอนแรก ๆ ที่เอาไปแจกทหารอะไรเงี้ยนะ
ใช่ๆที่ อานั่นแหละ ทหาร ไอ้คนที่วังบ้างอะไรบ้าง
อืม อ๋อ
ครับ
ครับ แล้วไหนเมื่อกี้นี่นี่ ด้านหลังนี่เป็น
อืม
เป็นยัน
ยันต์หลวงปู่เขียน
อ่า มีโค้ดนะ รุ่นนี้มีโค้ดนะ
มี เหมือนมีดเหมือนกัน
แต่อ่าแต่หมายเลขไม่มีนะ
มีดพัน นัมเบอร์ไม่มี
อ่า แล้วคนสร้างนี่ก็เสียไปแล้ว เหรอฮะ
คนสร้างเสียไปแล้ว คุณวรเทพคุณภานุ
อืม
อ่า
อืม
อ่า พวกนั้นเสียหมดแล้ว
ฮะ
เหลือ เหลือเฮียชิมอยู่คนเดียวตอนนี้ครับ
เหรอฮะ โอ้ นี่ของหลวงปู่นะ อ่ะ
ครับ
ก็นมัสการครับหลวงพี่
ครับ
สาธุสาธุ
ครับครับ